เจริญสุขในธรรม ทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอยู่ที่ป่าพะเยียว วัดป่าพะเยียว วัดป่าพะเยียว ได้มาปริวาสอยู่วัดป่าพะเยียว มื้อนี้เป็นมื้อขอ ช่วงบ่าย ช่วงบ่ายสิได้ขอเข้าปริวาส ก่อนเข้าปริวาส ขอเลาะเบิ่งบรรยากาศก่อนเนาะ บรรยากาศ ท่านครูบาอาจารย์เพิ่นมากางกลดกางเต็นท์ เพื่อมาปฏิบัติ ชำระศีล ชำระกิเลส มาปฏิบัติ ท่านหลวงตามาตั้งกลดตั้งนี่ พาชมเบิ่งบรรยากาศ ชมเบิ่งบรรยากาศก่อนเข้าขอปริวาสช่วงบ่าย กางกลดกางเต็นท์กัน บรรยากาศ บรรยากาศยามเช้าๆ เอาบรรยากาศยามเช้าๆ มาฝากทุกผู้ทุกคน หาเลาะเบิ่งบรรยากาศเนาะ เบิ่งรอบๆ ในสถานที่ของการมาปริวาสในครั้งนี้ เพื่อมาปฏิบัติ ปฏิบัติเป็นกิจของสงฆ์ที่ต้องเฮ็ดต้องทำ ต้องปฏิบัติ หลวงตา
ธรรม
ปฏิบัติธรรม เพื่อชำระ
ผมเสียบไฟนำเลยเด้อครับ
ครับ ครับ
เสียบไฟต่อนำหลวงตา
อ๋อ มันของเจ้าของเพิ่นอยู่หั่นบ่ หรือจั่งใด
ครับ
นี่ปลั๊กไฟมีอยู่ติ สายไฟฮอดบ่
หม่องใดครับ
นี่อยู่หนทางนี่ ทางนี่ หน้ากุฏินี่ โอ้ หน้ากลด นี่ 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 ปลั๊กไฟอยู่นี่ นี่ สายฮอดบ่
ฮอด ฮอด ฮอด
เออ นี่ ไฟเพิ่น บ่ใส่ขึ้นเทิงพุ่นบ่ มันจั่งสิบ่นี่
ยึดหัวเพิ่นเนาะ
เออ บ่ ย่านมันย่างเตะย่างหยังนะ
ย่างเหยียบเนาะ
นี่ ขึ้นลงนี่ เออ ขึ้นครับ ย่างมันจั่งสิปลอดภัย บ่ย่างเตะย่างหยังนะ <laughs> ย่างของโพลีแล้วหลุดทางพี้ ว่าสิแกล้งกันอีกแล้ว <laughs> หลุดทางนี้ย่างเตะ หลุดทางนี้ว่า โอ้ คือมาแกล้งกันคักแท้น้อ ว่า
ครับ ครับ
ต่อมีอยู่ มีปลั๊กเสียบ เสียบอีกได้สองสามอัน
โอ้ เจ๋วเลย โอ้ มันต้องเอาเข้าข้างใต้ด้วย
ข้างใต้ เอาลงใต้
ใต้มันอีกก่อน
ครูบาอาจารย์มันเรามาต่อไฟเนาะ ขอเสียบไฟ ไฟใส่ยามค่ำยามคืน เสียบทางนี้ก่อนค่อยมัด ค่อยเกี่ยว เสียบมันได้ทางนี้ก่อน เสียบให้พอดีแล้วค่อยมัด ค่อยเกี่ยว มันได้อยู่ดอก
กันฝนเปียกเนาะ
ฝนมันเข้า ถึงบ่ละสายไฟ
ถึง ถึงครับ ครับ
ครับ เราเบิ่ง มันกรด อีกกรดหนึ่งอยู่นี่ บรรยากาศ พาเลาะพาเที่ยวเบิ่งบรรยากาศนะ ในวัดในวาเพิ่น ญาติโยมกวาดถนนหนทาง ครูบาอาจารย์หลายวัดหลายวา ทุกสารทิศ เพิ่นมาปฏิบัติ มาฝึกปฏิบัติ สำหรับพระใหม่พระเก่า ถึงพระใหม่ถึงพระเก่า ปฏิบัติชำระ นี่เป็นกุฏิเจ้าอาวาสเพิ่น กุฏิเจ้าอาวาส กุฏิเจ้าสำนักเพิ่นอยู่นี่ ด้านนี้ก็สิเป็นด้านของป่าไผ่เพิ่น ป่าไผ่ของวัด ก็สิมีห้องครัวห้องหยังเพิ่นอยู่พุ้น มีห้องครัวห้องหยังเพิ่นเฮ็ดอยู่พี้ เบิ่งทิวทัศน์บรรยากาศ พาชมพาเบิ่งวัดป่าเพิ่น วัดป่าแสนร่มรื่น ต้นไม้ได้ฮ่มได้เงา ได้พักได้อาศัย ต้นก็สิติดทางอยู่ ติดถนนหนทาง วัดเพิ่นก็ติดถนนหนทาง อันนี้ก็สิเป็นโรงเรียนเพิ่นนะ โรงเรียนบ้านพะเยียวตาสุ โรงเรียนเพิ่น โรงเรียนก็ติดกับวัด อยู่คนละฝั่งทาง สถานที่เพิ่นกว้างใหญ่ นี่ก็สิแม่นป่าโรงเรียนเพิ่นหมดล่ะนี่ แต่ป่าโรงเรียนเพิ่นพู้น พู้นสุดพู้น พู้นล่ะพู้น นี่ป่าโรงเรียนเพิ่น เพิ่นอนุรักษ์ป่าไว้ อนุรักษ์ป่าไว้ ของป่าของโรงเรียนเพิ่น สถานสนามเพิ่นก็กว้างขวาง เป็นโรงเรียนของบ้านพะเยียวตาสุ บ้านพะเยียวตาสุ คนละฝั่ง คนละฝั่งกับวัด อยู่คนละฝั่งกับวัด โรงเรียนเพิ่น นี่เป็นป่าของวัดทางนี้ ป่าของวัดเพิ่น ก็ชมบรรยากาศ บรรยากาศ ปีละครั้งที่ได้มานะ ได้มาปฏิบัติธรรม อยู่ที่วัดนี่ละ วัดป่าพะเยียว ปีละครั้ง ปีละเทื่อ เป็นป่าโรงเรียนเพิ่นหมดแล้วซั่น แถวนี้ป่าโรงเรียนเพิ่น กว้างโพน ทางหัวนอนก็ไปไกลเติบอยู่ กว้างเติบ กว้างแฮงป่า ป่ากว้าง ฟังเสียงนกเสียงกา ยามเช้าเจ้าๆ แจ้ๆ ยามเช้าๆ พวกเพิ่นมีป่าอุดมสมบูรณ์ดี ป่าไม้เพิ่น เพิ่นอนุรักษ์ แถวละแวกแถวนี้บ่ค่อยมีปานใดดอกป่า หมดละ ก็ยังแต่ป่านี่ละ สองป่านี่ละ ป่าโรงเรียนกับป่าวัด นอกนั้นบ่ค่อยมีดอกป่า แถวละแวกแถวนี้ เป็นสถานที่ของวัดทางนี้ สถานที่ของวัดวาเพิ่น นี่สิเป็นป้ายเก่าก็ยังเป็นสำนักอยู่ สำนักป่าพะเยียว ป่าพะเยียว เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ได้ยกขึ้นเป็นวัดละ ยกขึ้นเป็นวัดแล้วเดี๋ยวนี้ บ่กี่เดือนมานี่ เพิ่นได้ยกขึ้นเป็นวัดละ แต่ก่อนน่ะเป็นป้ายสำนักอยู่ สำนักป่าพะเยียว บ่ทันเปลี่ยนชื่อวัด ก็บ่เป็นหยังนะ เรื่องวิวทิวทัศน์ วัดในวาเพิ่น ป้ายเพิ่นบ่งบอก ขับไม่ดื่ม ดื่มแล้วบ่ขับ ห้ามซื้อขายวัตถุมงคลทุกชนิด โอ้ กระแต แต่มันออกหากินยามเช้าๆ กระฮอกกระแตหลายอยู่ มันเป็นป่าใหญ่เด้ มันมีป่าสองฝั่ง ฝั่งของวัด ฝั่งของโรงเรียน ด้านนี้สิเป็นลานธรรมเพิ่น ลานธรรม วัดสะอาดสะอ้าน เป็นลานธรรม ลานฝึกปฏิบัติ ลานเพิ่น ทางพุ้นก็มีกลดมีหยังแซวอยู่ ทางกลด ครูบาอาจารย์เพิ่นเขามาขอปริวาส มื้อนี้แหละช่วงบ่ายเนาะ ช่วงบ่ายก็ได้ขอปริวาสกันมื้อนี้ ขอปริวาส ขอปริวาส ถือวัตรปฏิบัติ ถือวัตรปฏิบัติ ตามฮอยขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้า พระสงฆ์เฮาก็ต้องถือต้องปฏิบัติ ป้ายมัน กุฏิแต่ก่อนเป็นกุฏิศาลา ศาลานี่แต่ก่อนหม่องนี้ ศาลาเพิ่น มันเพิ่นแอ้ม เพิ่นนี่เฮ็ดใหม่หมดล่ะ ใหม่หมดแล้ว จะเป็นศาลาโรงฉัน ชมวิว